สวัสดีครับ ดี เอฟ ซี ทุกท่านครับผม วันนี้พามาดูรถเสี่ยคริตครับ วันนี้จัดเต็ม จัดเต็มช่างเอ็มมาจัดให้ เออ ก็เดี๋ยวมาดูกันว่าเขาทำอะไรบ้างครับ <laughs> แต่เห็นป๋าบอกว่าเดิมๆก็พอแล้วไม่ต้องแต่ง
เดิมเดิม
<laughs> เดิมๆเดิมๆจริงๆใช่ไหม ป๋าบอกว่าเดิมๆก็พอไม่ต้องตกแต่งอะไรให้มันยุ่งยากเขาว่างั้น
เดิมเดิมอู่ผมนะ
เออ
ไม่ใช่เดิมศูนย์
เดิมให้เดิมจะซุน <laughs>
เดิมจากทางอู่นะไม่ใช่ทางศูนย์
อืม เจมรับทำข้างนอกด้วยใช่ไหม
นะครับ
นี่ใช่ไหมเบอร์โทรข้างหลังใช่ไหม
ไม่ใช่ไม่ใช่อันนี้เสื้ออะไรไม่รู้
โอ้นึกว่าจะเสือสร้างไหม
นี่เสื้อแถมปุ๋ยครับ
อันนี้เสือแต้มบุย นี่ก็เปลี่ยน
โทรถึงรามปุ๋ยเลย
<laughs> บูตตัน อันนี้เขาเปลี่ยนบูตตัน ทั้งหมดเลย นี่ รับทำข้างนอก รับทำข้างนอกด้วย เดี๋ยว เดี๋ยวผมให้เบอร์ ช่างไว้แล้วกัน
ในห้องก็รับทำในห้อง
ในห้องก็รับทำ โอ้ จัดไป
ไม่ใช่เราทำอย่างข้างนอก
รับงานขยายปาก ปีนี้ออเดอร์เต็มยัง ทำทันไหม
เต็มแล้วพี่
เต็มแล้ว
กะกะไว้ที่ยี่สิบตอนนี้มันจะจะสามสิบแล้ว
<laughs> เขาจะทันเกี่ยวไหมล่ะ <laughs>
นั่นแหละ อยู่อีกหกคัน
ยูอุยโอคันนะครับ เดี๋ยวมาดูชุดแต่งของคันนี้กันหน่อย ตู้แอร์แม่แก่เขานะครับ ก็ มีเกลียวดันแล้วนะครับ ลูกเดิม แต่ว่ามาเพิ่มเติมคือคอสปริงนะครับ ชุดคอสปริง ผมไม่แน่ใจว่าทำเท่าไหร่นะ เดี๋ยวผมให้เบอร์โทรช่างแล้วก็ โทรถามกันเอานะครับ ชุดคอสปริง อ๋อ ต้องผ่านี่เลยครับ ไม่งั้นไม่มีช่องว่างเพื่อที่จะเด้ง เพราะว่าคอสปริงผมก็ไม่เคยทำนะ แต่ช่างเอ็มบอกว่า ดังไหม ไม่ค่อยดัง
มีโดดบ้าง
มันก็มีบ้างนะ แต่ว่าจะดังกว่าเดิมหน่อย แต่ว่าจะดีตรงที่ว่ามันไม่ค่อยติดคอใช่ไหม
ของเดิม มันไม่ค่อยติดคอแล้วการปรับตั้งมันง่ายกว่า
อืม
ของเดิมอ่ะมันชอบเสียน็อตตัวเนี้ย
ใช่ เนี่ยน็อตเนี่ยชอบเสียเนี่ย
ใช่
อันนี้เราตึงตรงนี้บ่
ใช่เนี่ยขันตัวนี้อันนี้เป็นตัวล็อก ตัวล็อกนี่อ่าอันนี้ขันมอสสีขันออก
อ๋อเราขันนี่เลย อ๋อ เวลาตึงโซ่คอนะครับ นี่เราตึงตรงนี้เลย แล้วตัวนี้เป็นตัวล็อก
ใช่เป็นตัวล็อก
อืม เราไม่ต้องคลายน็อตพวกนี้เลยเนาะ
ไม่ใช่ไม่ต้องไม่ต้องคลาย
ขันแต่ตัวนี้กับตัวนี้
ครับตัวนี้เป็นตัวล็อก
เออ
คลายตัวนี้ก่อนตัวแรกอ่าแล้วก็ดันขันดันออก
จ้อย ห่วยเชื่อมทั้งผุนคือแตกทั้งผีภาษา เออแบบนี้ตั้งง่ายครับตั้งโซ่คอง่าย ตั้งโซ่คอง่ายก็จัดไปครับเดิมๆนะครับเดิม
ครับเดิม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 ถูก
ๆเดิมๆอ่ะ นี่ครับ ก็จะลดการอาการติดคอครับแต่ว่าใช้ ใช้แผ่นตัวนี้ลองก็จะเงียบ ช่วยซับเสียงได้เยอะนะครับก็อยู่ในตู้แอร์ไม่ค่อยดังเท่าไหร่หรอก อู้ มี
นี่ดังแน่นอน
ก็มาจัดให้ถึงบ้านครับ เห็นป๋าศูนย์ลงคลิปไปเมื่อวันก่อนว่าไม่ต้องแต่งอะไรเลยแค่นี้ก็พอแล้วว่างั้น วันนี้ก็จัดไปครับนี่เกลียวดัน หนึ่งลูกนะครับ
อย่าไปอยู่ใกล้แล้วเดี๋ยวมันต่อย
เออ ไหวแม่งงอดนี่มันมีไล่ดอกนี่มันตอดว่าเราเลยนี่ <laughs> เปลี่ยนใหม่หมดเลยทั้งหัวจรวดทั้งใบมีดนะครับ
อันนี้มีทำเกลียวดันกับอ่า ทดรอบสเตอร์
คันนี้ ใส่เกียร์ดันทดรอบสเตอร์ทำคอสปริงด้วยไหมคันนี้
ทำทำทำทั้งสองคันเลย
อ๋อ อ๋อเดิมๆแต่ทำคอสปริงครับผม
เดิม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  ครับเดิมเดิมอู
เดิมๆอูครับ
ครับ
โอ้เห็นป๋าลงคลิปไปแมปแมปนี่เอง
ไม่ใช่เดิมศูนย์นะจ๊ะ
เดิมเออเดิมเดิมอู ซี เอ็ม นะครับ
ลำลำนี้สิพิษเขาเขาเขาทดรอบเองส่วนนี้เป็นเป็นสเปคอู
อันนี้มันทดอะไรต่อได้ไม่รู้ไอ้คันเนี้ยนักไฟฟ้าได้มันจะช็อตหมดแล้วไอ้คันเนี้ย
นะครับอยู่ในร้อน ต้องร้อน
<laughs> อูช่างร้อน ไฟตันน้ำมันช็อตหมดเลยรถมันอะ แม้ไปถึงที่เกี่ยวบอกให้ลงเกี่ยวช่วยกันโอ้พี่รถผมไฟไม่ติดว่ะนู่ แม้มันขึ้นเทเลอร์คืนกลับบ้านผมลงไปได้สองรอบชนต่อว่ะ แม่งนี่
ถ้าลงตามก็ได้ที่จะโดน
<laughs> ถ้าถ้าลงตามไม่โดนในคลิปนี่แหละมันลงก่อนไง จะไปลงด้วยกันนะตอนเย็นอ่ะ พี่รถผมไฟไม่ติดเลยมองไม่เห็นเลยว่ะนู่
รอบตัวไป
เออรอดตัวไปสงสัยมันวางยาผมหรือเปล่าผมดู
อาจจะเคยลงแล้วก็ได้
<laughs> อันนี้ก็ ทำคอสปริงด้วยใช่ไหมช่าง
ครับทำทั้งสองคัน
ทำตัวนี้มีเป็นเกลียวดันของอู่แล้วก็ทดรอบคอสปริงนะครับ จบที่เราเบาที่สุดนะครับ อืมไม่บานปลาย แต่แต่น่าจะโดนด่านี่บานปลายอยู่
ไม่เหลือ
<laughs> นี่แหละคนหนึ่ง
ผมไปทำหมดเยอะก็เกี่ยวราคาเดิมครับ
เออโอ้ยปีนี้จะไปเกี่ยวไหนแรงขนาดนี้
สามแปดเหมือนเดิม
สามร้อยแปดสิบพร้อมคนเหมือนเดิม จอดอยู่บ้านดีกว่ามั้ง
เดี๋ยวรับเดี๋ยวรับราคาหกร้อยห้าสิบไปจ้างทางนี้ไปเกี่ยวดีกว่า
<laughs> กินในหน้าก็พอแล้วเนาะช่างเนาะ
กินในหน้าดีกว่า
เออ แต่อย่างผมนี่ผม พร้อมตัดทุกเจ้าแหละผมอ่ะ <laughs> สามร้อยแปดสิบ
ตากตากความขึ้นเรา
จากความขึ้นเราอีกโอ้ โอ้
ไอใบเกลียวตัวนี้เป็นใบเหล็กด้วยบอกไว้ก่อน
อ๋อใบเป็นเหล็ก
ใช่ใบเป็นเหล็กเพราะว่าสแตนเลสมันหักตรงนี้ไม่ได้
อ๋อนี่เขาดัดด้วยเหรอ
ครับเป็นการดัดหลังมันจะแข็ง
อ๋อ
มันจะไม่เจอปัญหาที่ว่ามันจะบิ่นถอยหลัง
เห็นไหมเห็นไหมเขาจะมี มีดัดอ๋อมันจะได้เผื่อไม่ต้องให้มันล้มมานี่เนาะ
ครับมันถ้ามันดัดแล้วใบใบมันจะแข็งขึ้นอีกเท่าตัวเลย
อืมอันนี้เป็นสูตรของทางอู่เหรอ ที่อื่นเขาทำแบบนี้ไหม
เห็นบางเจ้าก็ทำแบบนี้
อ๋อมันก็เสริมความแข็งแรงได้เนาะ
บางเจ้าก็ทำ ครับ
เจ้าเลย
แต่ผมก็ใช้มาหลายสูตรอยู่
อืม
จบที่สูตรนี้
จบที่สูตรนี้ กว่าจะได้สูตรนี้ก็เจ็บไปเยอะเหมือนกันแล้วนะช่าง
ก็เจ็บไปเยอะเหมือนกันบางคนบางคนก็มาถามเฉยๆก็ไม่รู้จะตอบคนยังไงเหมือนกัน
<laughs> วิชาช่างครับกว่าจะได้แต่ละสูตรครับต้องหมดตังค์ไปเยอะเหมือนกัน ลองผิดลองถูก นี่เดิมเดิมเดิมพระยี่สุนเลยแบบนี้ เกี่ยวเกี่ยวที่ไหนดีเราปีนี้ ไปเกี่ยวกับช่างดีกว่ามั้งเนาะ ช่างงานเยอะไหมที่บ้าน
ฝั่งนู้นมาเกี่ยวหลัง
ฮะ
ปีนี้
ฝั่งนู้นมาเกี่ยวหลัง
แม่นบ่
ปีนี้เราจะไม่อยู่บ้าน
ทีนี้เรามาอยู่บ้าน
ช่างเน้นเน้นคอนเทนต์
เราล่องอย่างเดียว
เราช่างเน้นคอนเทนต์นะ
เน้นออยเน้นออย
เอาเห็นขายปากแล้วไม่ใช่เหรอของช่างอ่ะ
หาย แค่กึ่งกึ่งอยู่กลัวทำไม่ทัน
<laughs> ขายไปแล้วรถตัวเองทำปากเป็นอันเสร็จเลย
คิดอยู่จะเอาไปที่ไหนมาทำอีก
<laughs> รถอะไรเอาไว้ถอดยำบ่ <laughs> รถช่างเอาไว้ถอดยำใส่ของลูกค้าไป เดี๋ยวผมจะไปซื้ออะไรอีกแล้วเนี่ยโอ้ ป๋าซุนบอกเดิมเดิม แต่ลูกชายเดิมไม่ได้แล้วป๋า <laughs> ทำหมดเป็นแสนจะไปเกี่ยวใส่ละเฮ้าปีนี้ ของข่อยนี่คันเดียวหมดเป็นแสนวะ เขาบอกว่าคูต้าทำหมดหน่อยเดียวข่อยบ่เสียดอก ใครบอกทำคูต้าหมดนิดเฮ้ย เฮ้ย เบิร์ดผู้ใดมานี่ อุ้ยงานเข้าแล้วตัวไปตัวมันเด้อบัดนี้ เรียบร้อยดี เรียบร้อยดีเบิร์ด ไม่ใช่วะผมไม่รู้นะป้าผมกำลังมาถึง เอาเอาแล้วครับ เดี๋ยวช่างเดี๋ยวผมขอตัวไปซื้ออะไรก่อนเด้อ เดี๋ยวผมขอตัวไปซื้ออะไรก่อน
ผมติดบ้องเทพแรง
ไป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 เอาเอาละบัดนี้ค้ำเอวปลาเล็กชี้บัดนี้ จังจังสังแน่นี่ เราต้องหาปองออกก่อนพี่น้อง ปลามาแล้วพี่น้องโอ้ตัวไปตัวมันเนี่ยพี่น้องเอ้ยคลิปนี้ไปก่อนครับบ๊ายบายสวัสดีครับ